ถ้าอยากมีรายได้จากการทำธุรกิจความรู้ในออนไลน์ หรือว่าการเป็นครูเป็นโค้ชออนไลน์ อย่าพลาดที่จะฟังคลิปนี้นะคะ เพราะจะมีสิ่งหนึ่งที่จะมาบอกคุณนะคะ วันนี้นะคะจะอยู่ที่ Bootcamp Trainer Business เนาะก็เราก็มาเรียนเพิ่มเติมความรู้นะคะ ถามว่าวันนี้นะคะจอยก็เป็นครูเป็นโค้ชที่สามารถสอนคนให้เป็นครูเป็นโค้ชได้แล้วทำไมฉันยังเรียนอยู่ เพราะว่าสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆสำหรับการเติบโตแล้วก็พัฒนาค่ะ นั่นก็คือการที่เราน่ะทำให้รากฐานของตัวเองแข็งแรง ไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจ หรือว่าคุณจะเป็นครูเป็นโค้ชเนาะถ้าหากวันนี้รากฐานพื้นฐานไม่แน่นนะคะ มันไม่สามารถที่จะไปต่อได้อย่างเข้มแข็งอย่างแข็งแรงค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าหากวันนี้ค่ะ คุณกำลังเป็นครูกำลังอยากเติบโตกำลังอยากมีรายได้ แต่ทั้งหมดนั้นนะมันดูยากแสนยากค่ะ เพราะสิ่งที่คุณพยายามทำมันไม่ใช่การที่ทำให้รากฐานหรือทำให้ตัวเอง เก่งขึ้น พัฒนาขึ้น มีความรู้มากขึ้น หรือสามารถที่จะถ่ายทอด สามารถที่จะ เอาสิ่งที่ตัวเองมีออกมาบอกคนอื่นได้มากขึ้น แต่สิ่งที่คนส่วนใหญ่พยายามทำอยู่ค่ะ นั่นก็คือพยายามจะไปดึงไอ้สิ่งที่มันอยู่ข้างนอกคุณน่ะ ไอ้สิ่งที่คุณทำไม่เป็นน่ะ เข้ามาที่ตัวเอง นั่นคืออะไร คุณกำลังพยายามทำตามคนอื่น พยายามก๊อปปี้คนอื่น พยายามวิ่งตามโลกใบนี้ค่ะ เมื่อไหร่ที่คุณพยายามวิ่งตามอะไรก็แล้วแต่ นั่นหมายถึงอะไร หมายถึงคุณอยู่ข้างหลังเว้ย เพราะถ้าวันนี้ค่ะ คุณต้องวิ่งตามอะไรบางอย่างอ่ะ คุณไม่มีทางเลยที่จะกลายเป็นผู้นำถ้าหากว่าคุณอยากจะเป็นคนที่ถูกมองเห็น อยากเป็นแสงสว่าง อยากให้คนมองเห็นคุณ มันไม่ใช่แค่การพยายามแบบ มาทำให้ตัวเองสวยค่ะ แต่มันคือการที่ทำให้ตัวเองอะค่ะ กลายเป็นผู้นำกลายเป็นคนที่ ดูโดดเด่น จากข้างใน จากคุณค่าที่คุณให้ออกมาค่ะ แล้วคุณค่าเหล่านี้มันไม่ได้สร้างจากการพยายามก๊อปปี้แต่มันต้องสร้างจากการที่เราอะค่ะ พยายามทำให้ตัวเรารู้สึกถึงคุณค่าของตัวเอง เขาเรียกว่าการที่เราอะ เอา inner ค่ะ ออกมาไม่ใช่ดึงกระแสดึงก๊อปปี้ตามคนอื่นไอ้นี่คือการทำจากข้างนอก เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ ถ้าหากคุณอยากไปต่อได้ มีรายได้ อยากรู้สึกดีกับตัวเอง อยากรู้สึกว่าตัวเองช่วยเหลือคนได้จริง ๆ คุณจะต้องทำให้รากฐานมันแน่น มันมั่นคงนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งแรกที่คุณจะต้องทำคือ ดูว่าตัวเองอะ มีอะไรดี พัฒนาจากข้อดี ไม่ใช่พยายามไปปิดข้อด้อย หรือพยายามเติมสิ่งที่ไม่รู้ก่อน อันนั้นเอาไว้ที่หลังนะคะ เริ่มต้นต้องเอาสิ่งดีข้อจุดแข็งของตัวเองออกมาใช้ก่อนค่ะ ถ้าวันนี้ใครเก็ตมากขึ้นนะคะ แล้วคิดว่าถ้าคุณทำแบบนี้แล้ว มันจะทำให้การประสบความสำเร็จในธุรกิจความรู้มันง่ายขึ้นลองพิมพ์มาบอกจูหน่อยค่ะว่าง่าย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับครูจอย Business Expert ค่ะ บ๊ายบายค่ะ